สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญชนก คงฉิม รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งห้าเจ็ดสี่ วันนี้จะมานำเสนอโครงการมนต์เสน่ห์เมืองนครค่ะ หัวข้อการนำเสนอ ที่มาและความสำคัญ วัตถุประสงค์ ประโยชน์ ขอบเขต การเก็บรวบรวมข้อมูล ผลการวิจัย ข้อเสนอแนะ ที่มาและความสำคัญ นครศรีธรรมราชมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญหลากหลาย เช่น วัดพระมหาธาตุ น้ำตกคีรีวงศ์ แหลมตะลุมพุก วัดเจดีย์ไอ้ไข่ เป็นต้น สถานที่ท่องเที่ยวครอบคลุมหลากหลายด้าน เช่น ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และธรรมชาติ นำเสนอมนต์เสน่ห์ของนครศรีธรรมราช ผ่านเว็บไซต์เพื่อเพิ่มความน่าสนใจและดึงดูดนักท่องเที่ยว ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน และมุ่งเน้นไปในการพัฒนาระยะยาว ทรัพยากรในพื้นที่ วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาพัฒนาการท่องเที่ยวโดยใช้เทคโนโลยีการใช้เว็บไซต์ เพื่อโปรโมตสถานที่ท่องเที่ยว และดึงดูดนักท่องเที่ยว สอง เพื่อช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ให้นักท่องเที่ยวได้รู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และทรัพยากรในพื้นที่ ประโยชน์ของการใช้งาน เพื่ออนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม การฟื้นฟูและรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่มีความสำคัญ เช่น วัดพระมหาธาตุ เมืองโบราณ รักษาความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่น นักท่องเที่ยวและคนในท้องถิ่นจะได้รับความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งช่วยเสริมสร้างความภาคภูมิใจและรักบ้านเกิด ขอบเขตของการวิจัย เพื่อศึกษาเมืองนครศรีธรรมราชและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดนครศรีธรรมราช การส่งเสริมการท่องเที่ยว การอนุรักษ์วัฒนธรรม กลุ่มเป้าหมายสำหรับคนที่ต้องการจะศึกษาสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนครศรีธรรมราช การเก็บรวบรวมข้อมูล การแจกแบบสอบถามให้เพื่อนที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวในจังหวัดนครศรีธรรมราช ข้อมูลจะถูกเก็บอย่างรอบคอบและมีการตรวจสอบความถูกต้องก่อนที่จะทำการวิเคราะห์ ผลการวิจัย การวิจัยครั้งนี้มุ่งพัฒนาและประเมินประสิทธิภาพของเว็บไซต์มนต์เสน่ห์เมืองนคร เพื่อโปรโมตแหล่งท่องเที่ยวและวัฒนธรรมของจังหวัดนครศรีธรรมราช ผลการวิจัยพบว่าเว็บไซต์ได้รับความพึงพอใจสูงจากนักศึกษาครุศาสตร์คอมพิวเตอร์จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน โดยมีคะแนนสูงในหลายด้าน ได้แก่ ความง่ายในการใช้งาน ความสวยงามของการออกแบบ ความครบถ้วนของข้อมูลแหล่งท่องเที่ยว และความสะดวกในการค้นหาข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลจะแสดงให้เห็นว่าเว็บไซต์สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานได้ดี และช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน ข้อเสนอแนะ จากผลวิจัยพบว่าเว็บไซต์มนต์เสน่ห์เมืองนคร มีข้อเสนอแนะและปรับปรุงดังนี้ หนึ่ง การอัปเดตข้อมูล ควรอัปเดตข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวและกิจกรรมในจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ข้อมูลครบถ้วนและทันสมัย สอง การปรับปรุงฟังก์ชันการค้นหา ควรเพิ่มฟังก์ชันในการค้นหาที่หลากหลาย เช่น การกรองข้อมูลตามประเภทกิจกรรม หรือการแสดงผลตามความน่าสนใจของผู้ใช้ สาม การพัฒนาแอปพลิเคชันบนมือถือ ควรพัฒนาแอปพลิเคชันบนมือถือที่รองรับการใช้งานในสมาร์ทโฟน เพื่อเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูล การส่งเสริมการตลาดผ่านโซเชียลมีเดีย ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อโปรโมทเว็บไซต์แหล่งท่องเที่ยวให้เข้าถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวมากขึ้น การเสริมสร้างข้อมูลเกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่น ควรเสริมสร้างข้อมูลเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อเพิ่มคุณค่าและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ